ผ่านหลัก อะไร เสากิโลที่2จากปากทางบ้านหนองผือมา 150 เมตรจะมีป้ายผาโศกเข้าไปทางนี้ แต่เดี๋ยวต้องเข้าไปน้ำตกสร้อยสวรรค์ไปขออนุญาต ติดต่อเจ้าที่ก่อน อีกเข้าไปนี่น่าจะ เกือบ2 โล แล้วก็ย้อนออกมา <laughs> เพื่อเข้าทางนี้ แจบเข้าก็เกรงใจเกรงใจ ไปแจ้งเจ้าที่มาเรียบร้อยครับ เข้าแล้วตอนนี้กี่โมงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ดูเวลา 7.3 กม.ครับผมประเมินให้เวลาตัวเอง2 ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวก็รู้ ไป จอดพักนะ <laughs> ถ่าย ภาพถ่ายวิดีโอหน่อยครับ ถึงทางเลี้ยวแล้วมาจากทางนู้นครับ ทางช่วงแรกก็ยึดทาง สายใหญ่ไว้เลยนะครับ แยกเล็กแยกย่อยไม่ต้องไปสนใจมาสายใหญ่มาเรื่อยๆ ทางจะไปค่อนข้างใหญ่ เนี่ยจะมาจากทางนู้น เลาะมาเรื่อยครับทางใหญ่เมื่อกี้ <laughs> แถวนี้ทราย <laughs> ไม่ไหวทนไม่ไหวต้องเข็น <laughs> จะมาเจอป้ายนี้ ไป 5.3 กิโลแสดงมาได้ประมาณ2 โลแล้ว นะมันมีทางไปทางนู้นแต่ไม่แยกไปขวา อย่าลืมนะครับเข้ามายึดทาง ใหญ่อะ <laughs> เท่าที่สังเกต มันเป็นทางใหญ่เพิ่งมาเล็กเล็กๆนิดหน่อยตรงนั้นเอง นั่นก็เป็นทางใหญ่ ทางแบบ รถสวนได้อะ สวนก็ได้เลยทีเดียว แต่ทางจะเป็น ลูกรังซะส่วนใหญ่ มาเจอทรายหัวโค้งเนี่ย <laughs> ถึงกับเข็น <sighs> รอยล้อเข็นยังอยู่เลย <laughs> เข็นมาภาคนี้แล้วเข็นไปภาคนู้น <laughs> คือจะไปจอดพักก็ไม่ใช่อะไรครับ ได้2 โลแล้ว ประมาณ1 ใน 4แล้วกันมาได้แล้ว <laughs> ถึงอยู่แล้ว ถึงเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ เข้ามาสัก100 กว่าเมตร200 เมตร เริ่มเป็นทางป่าแล้วทางจะแคบลง เห็นว่าช่วงหน้า ไปไกลหน่อยทางจะแคบกว่านี้ ซึ่งบางทีก็บอกว่า ใครที่กลัวรถจะสี เป็นรอยรอยถลอกปักเปิกข้างๆข้างรถนี่ก็อย่าเอารถยนต์มา <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูกัน มาได้จาก แยกเมื่อกี้อีกประมาณสักกิโลครึ่ง กิโล400 เมตรประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะเหลือระยะทางอีกไม่ถึง4 กิโล เมื่อกี้ผ่าน ป่าสวยดี ลมครึ้มแล้วก็มาเจอป่าหญ้าโน้นนิดหนึ่งป่าหญ้านั้นประมาณสักไม่ถึง500ไม่ถึงประมาณ100 เมตรแล้วก็เจอลานหินแล้วครับ ก็ปั่นไม่ยากนะ <laughs> ยังเหลือจุดยากๆอยู่เคยเห็นในวิดีโอคนอื่นเขา <laughs> มีเวลาเหลือเยอะไม่เหลือไม่ถึง4 โลแล้วสบายแล้ว โอเค เนี่ยครับเลยลานหินเมื่อกี้มา ทางเริ่ม เป็นแบบนี้รากไม้เยอะ ตุ่มๆต่ำๆส่วนใหญ่รากไม้จะเยอะมีหินบ้างเป็นแนวแล้วทางจะแคบอ่ะเราบอกว่าเอารถยนต์มานี่ ถ้าไม่ อะไรนะถ้าไม่เสียดายตังค์ที่จะกลับไปทำสีใหม่ก็ <laughs> มันต้องมีลูดซ้ายลูดขวาแน่นอนนะข้างรถอ่ะ ฮ่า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  จะลุยหรือจะเข็น ฮ่าฮ่าฮ่า แอ่งน้ำนิดหนึ่งครับประมาณ มา สัก3 ลูกกว่าๆเนี่ย เจอนี่ เฮ้ยไม่ใช่สิกิโลแล้วเนี่ย1 4 5 6ประมาณ4 โลกว่าๆครับเจอนะแอ่งน้ำนี่ จากแนว ลานหินนะที่มีน้ำตกมีน้ำไหลผ่านเมื่อกี้ มาได้ละวนครับดูเห็นอะไรไหมครับโอ้ยเนินข้างหน้า <laughs> ถ้าลงรถเมื่อไหร่ก็เข็นยาวนะ <laughs> ภาวนาว่าอย่า <laughs> ต้องลงไว้จะรถไหว รถมันหนัก <laughs> เลยลานหินมาสัก800-900 เมตร ต้องเลี้ยวขวาขึ้นมาผ่านแอ่งน้ำผสมก้อนหิน มานี่ครับก็ถึงนี่โลหนึ่งจาก จุดเมื่อกี้ที่ถ่าย เลยกิโลเนี่ย <laughs> ช่างมันยังไงก็ไป โอ้ขอปรบมือให้ตัวเองเลย โอ้ยาวเหมือนกันนะ ขอปรบมือให้ตัวเองแปะแปะแปะ ขึ้นมาได้ด้วยไหม เท้าไม่ตก ว่าจะไม่จอดพอดีอยากถ่าย ดีว่าจะให้พ้นโค้งนู้นเราค่อยถ่ายไม่มามัน ถ่ายดูให้เห็นบรรยากาศสักหน่อย ป่ารกดี เยี่ยมมากเยี่ยมมาก มีเนินมันมีรากไม้เหมือนกันนะ เผอิญเล่นตัวช่วยแบบ สุดๆครับ ตัวช่วยสุดๆ เฟืองเล็กไอ้เฟืองใหญ่สุดจานหน้าเล็กสุด ลองเฟืองหลังด้วยเฟืองหลังใส่เปลี่ยนมา 8-9 เดือนเพิ่งได้มาลอง โอ้เยี่ยมมากเฟืองนี้สุดยอด แบ่งเบาภาระได้เยอะ ไปต่อครับ เนินก่อนจะถึงแล้วครับเหลือน่าจะ 700-800 เมตรมั้ง อย่างโหดเหมือนกันนะเนี่ยดู โอ้ยสวยงามรากไม้หินผสมผสานกันอย่างสวยงาม เมื่อกี้ผ่านมา ก่อนป้ายเลี้ยวสุดท้ายครับเลี้ยวซ้ายสุดท้าย ป้ายสุดท้ายบอกว่าอีก1 กิโล เมื่อกี้ผ่านจากป้ายมาประมาณสัก200 เมตร แต่ก่อนป้ายเมื่อกี้มีคนท้องถิ่นมาขายของอยู่เหมือนกัน ใครขึ้นมาก็ ไม่ต้องกลัวไม่มีของกินนะ มีของกินเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยโอเค <laughs> ไม่อดตายครับ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ยเตะหิน <laughs> เจอร้านหินนี่อันนะ ไอเนินเมื่อกี้นั่น สุดท้ายสรุป <laughs> ลงเข็นนิดหนึ่ง <laughs> ได้ใจเลยโอ้สุดยอด แล้วก็จะเป็นลานหินมาใหญ่ยาวเลยครับ ไปนู่น น่าจะอีกสัก 500-600 เมตรคงถึงแล้วนะมั้ง คิดว่า ถึงแล้วครับ <laughs> ริมแม่น้ำโขง ที่ผาโศก แต่ตัวน้ำตกผาโศกต้องลงไปหน่อย ที ผ่านมาสัก200 เมตรเมื่อกี้นะ 200-300 เมตรมันก็จะถึงลานจอดรถครับ จากลานจอดรถก็ ทางลงมาค่อนข้างโหด ใครไม่เจ๋งจริง <laughs> ไม่ชำนาญเรื่องโฟร์วิวก็อย่าลงมาเลยดีกว่า ช่วงเนินหินสุดท้ายนี่เอาเรื่อง แล้วก็จากลานจอดรถเขาบอกอีก500 เมตรมาถึงตรงนี้แต่ผมว่ามันไม่ถึงอ่ะตรงนี้น่าจะสัก300 เมตรมั้งหรือเปล่า ตัวนะตัวผาโศกต้องเดินลงไปหน่อย เมื่อกี้มาจากทางนู้นนะ มาจากทางนู้น มีรถมาจอดอยู่มอไซค์2 คันเห็นอยู่นี่ รถนี่ตัว ผาโศกเดินลงไปทางนี้ มีป้ายอยู่ ตรงหน้ารถคันนั้น มองตรงนี้ไม่เห็น เดินลงไปนี่เดี๋ยวลงไปดูก่อนไหม <laughs> ถ้ามาจากตรงนั้น ก่อนลาบๆนั่นน่ะ เห็นลาบๆนะแต่จริง ลงจากลานจอดรถมานี่ เฮ้ยสุดยอด ว่ามอเตอร์ไซค์ธรรมดาก็ อย่าลงมาดีกว่าครับเหนื่อยเข็นขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องเข็นขึ้นเหมือนกันอ่ะออกไปอ่ะ นี่ป้ายผาโศกลงไปนี้ คือตอนนี้ก็ ต้องอาศัยเท้าแล้วครับ <laughs> <laughs> รถลงไปลำบากแล้ว ทางลง ค่อนข้าง อันตรายสำหรับคนพยุงตัวไม่เป็น <laughs> ก็คง ลงมาหน่อยเจอป้ายบอกผาโศกไปทางนู้น200 เมตร เฮ้นี่ยังหาห้องน้ำไม่เจอเลยห้องน้ำอยู่ข้างล่างมั้ง ใช่ก็อยากจะไปกางเต็นท์ติดห้องน้ำอ่ะ ขนของอะสิ ดูหน้าผาก่อนดีกว่า <laughs> คนคงอยู่ที่ ตัวน้ำตก กันเยอะ โอ้ อุ้ย งู ตกใจงูก็ตกใจ <laughs> ไอเราก็ตกใจ <laughs> ต่างคนต่างตกใจ งูมันคงอยากมาชมวิวด้วยมั้ง เรานี่มาแย่งงูซะแล้ว ข้างล่างบ้านอะไรนะคุ้นๆอยู่ ท่าอะไร ท่าลงท่าลังท่าอะไรท่าโอ้อะไรสักอย่าง <laughs> นึกชื่อไม่ออก ตรงนี้มีแก่งน้ำเลยเนาะลูกแก่งอะไร มีชื่อไหมหนอ แม่น้ำโขงครับฝั่งนู้นลาว ประเทศลาว สวยเดี๋ยวแดดกำลังจะออกมาอีกแล้ว หนีแดดดีกว่า ไปดู ตกก่อน ว่าจะนอนสัก2 คืนอ่ะ <laughs> จะบ้าไปไหม โอ้เดินลงไปทางนู้น นี่เดินลงไปก็ไปนู่นหนุนทาง อยู่ไกล อยู่ทางนู้นคนอยู่ตรงนู้นนู่น เห็นไหมครับ เห็นมีคน อยู่ตรงนู้น เห็นไหมคนไหม นั่นนะอยู่ไหนนิ้วผมนี่คนขึ้นมาอยู่นี่ น่าจะตรงนั้นแหละ ลงไปดู เดินไปทางนี้หน่อย มีป้ายห้องน้ำอยู่นู้นครับห้องน้ำ ก็เขาก็ดีเหมือนกันนะลงไปทางนี้ก็ได้ทางเดินลงไปผาโศก ห้องน้ำเคยเห็นคนถ่าย ภาพมาให้ดูมี3ห้อง ห้องน้ำก็ใช้ได้แม้แต่อยู่ไกล ที่กลางเต็นท์จังเลย <laughs> ลงไปดู ข้างล่างก่อนแล้วกัน ค่อยมาดูห้องน้ำ ผมเห็นแล้วล่ะผมเห็น มีคนถ่าย ให้ดูแล้ว ใช้ได้เหมือนกันห้องน้ำทำดีครับ ตรงไหนแล้วนี่ <laughs> ตรงไหนแล้วนี่ขวานี่ไหม ไปอีกเหรอ <laughs> อ๋อป้ายสุขาก็มีนู่นอีกแสดงว่าสุขาอยู่ เดินผ่านห้องสุขามาก็ได้นี่โอ้โหนู่นผาโศกเห็นแล้ว ห้องน้ำตรงนี้บอก100 เมตร แต่ตรงนู้นไม่ได้บอกระยะ พอสมควรแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดินไปดูครับ ลงไปตัวนี่ก่อนลงข้างไหนแล้วเนี่ย <laughs> เห็นป้ายข้างล่างนู่นอ่ะ <laughs> ป้ายอยู่นู่น ป้ายอยู่นู่นคนอยู่นู่น ถึงแล้วครับ ผาโศก ตอนแรกผมก็นึกว่า ผาโศกคือ อะไรนะ โศกมาจากโศกะโศกาอะไรทำนองนี้เอา เพราะผมว่ามองจาก ด้านล่างขึ้นมาน้ำตกมันตกลงไปเหมือนคนร้องไห้อะมีน้ำตาอะไรเงี้ยแต่น้ำตามันไหลเรื่อยๆหน่อย <laughs> จริงๆแล้วคนอีสานบอกว่าโศกคือ เป็นหลุมเป็นหลุมหลุม คือตรงแนวน้ำตกเนี่ย มันมีหลุม เนี่ยมันตกลงไปตรงนี้ มองเห็นไหมเนี่ย ตัวตกอย่างเลยมองไม่เห็นแล้วมั้ง <laughs> ไปดูห้องน้ำ แล้ว จัดการ สถานที่นอนก่อนดีกว่า ผมมีเวลาเยอะ <laughs> ไม่รีบ <laughs> เห็นมีป้าย มีพื้นที่ประกอบอาหาร คือบางคนคงลงไปประกอบอาหารนู้นริมน้ำตกด้านล่างครับเดินไปดูห้องน้ำอยู่ไหนนั่นเนี่ยทางโน้นมั้ง คงมีคนพิเรนนะ <laughs> พวกคือสำนึกพวกสำนึกน้อยไปนิดหนึ่ง <laughs> ไปทำอาหารข้างล่างนู้นเลย แต่ก็ยากนะ ถ้าไม่มีเจ้าที่มาดูแลบ้างเนี่ย ต้องมีคนชอบ พิเรนอีกเยอะ โอ้เดินมานิดเดียวเองห้องน้ำถึงแล้วครับข้างหน้า นี่เลยดู ห้องน้ำครับเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำรวมนะครับ ดูภายในกัน อันนี้ ก็มีน้ำไหม ต้องเทสอะนะทำอะไร เฮ้ยไม่มีน้ำ <laughs> เฮ้ยมีน้ำไหมโอ้ ก็เปิดไว้ไม่มีน้ำแต่มันไม่มีน้ำนิดหน่อย เปิดไว้ทำไมผมก็งงมัน <laughs> เปิดแล้วปิดไม่เป็นนะ เปิดแล้วปิดไปสิ คงไม่มีน้ำเนาะ ลองเปิดก็ได้ <laughs> ไม่มีเสียงอะไรเลย